แม่ครับแม่จะให้ผมเลิกกับกิ๊กเพียงแค่หมอดูบอกเนี่ยแหละครับแม่
ใช่ หมอดูบอกว่ากิ๊กน่ะตัวปัญหาไม่ใช่คนดี
แม่ครับผมไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนั้นหรอกนะครับกิ๊กเขาเป็นคนดีแม่ก็เห็นไม่ใช่เหรอครับ
ลูกน่ะไม่เข้าใจแม่ หมอดูคนนี้น่ะเขาแม่นมากเลยนะ เขาเตือนมาทั้งที ลูกก็ต้องฟังไว้บ้าง
ผมไม่มีทางเลิกกับกิ๊กเด็ดขาดครับแม่ผมรักเขาและผมก็เชื่อใจเขามากกว่าที่แม่เชื่อหมอดูอีกครับ
ทำไมลูกถึงดื้อด้านขนาดนี้ แม่น่ะหวังดีนะลูก
ผมรู้ครับว่าแม่หวังดีแต่แม่จะตัดสินกิ๊กจากคำพูดของคนอื่นไม่ได้นะครับ
ไม่เชื่อฟังแม่ใช่ไหม รอดูก็แล้วกัน ว่าผู้หญิงคนนั้นมันจะนำปัญหามาให้ อย่างที่หมอดูพูด คอยดู
คุณแม่ คุณแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวคุณแม่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะ หนูจะรีบเอายาดมมาให้ค่ะ
ไม่ต้อง เพราะแกนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันกับลูกชายต้องมาทะเลาะกัน แกมันตัวปัญหา เหมือนที่หมอดูพูดไม่มีผิด
ต้องเป็นของคุณแม่แน่ๆ คุณแม่คะ คุณแม่ลืมสร้อยค่ะ
หายไปไหนนะ
คุณแม่หาอะไรอยู่เหรอคะ
สร้อยทองของฉันหาย เส้นที่ใส่ทุกวันน่ะ เห็นบ้างไหม
นี่ค่ะสร้อยของคุณแม่ เมื่อเช้าหนูเห็นตกอยู่ที่พื้น หนูก็เลยเก็บไว้กะว่าจะเอามาคืนคุณแม่ แต่ตอนนั้นคุณแม่ไม่อยู่
เป็นเธอสินะยายหัวขโมย เป็นอย่างที่หมอดูทักไว้ไม่มีผิด ว่าเธอเป็นคนไม่ดี
คุณแม่คะ หนูไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ หนูแค่กลัวว่าคุณแม่จะเข้าใจผิด ว่าหนูตั้งใจปิดบัง หนูก็เลยรีบเอามาคืนให้ค่ะ
เธอไม่ต้องมาโกหก ถ้าฉันไม่ทักถามว่าของฉันหาย คนอย่างเธอจะเอามาคืนฉันไหม
แม่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วแม่ทำอะไรกิ๊กทำไมกิ๊กถึงเป็นแบบนี้ครับ
ดูสิลูก ทองของแม่ทำไมถึงไปอยู่กับกิ๊ก กิ๊กต้องเป็นคนขโมยแน่ๆ เหมือนที่หมอดูทักไว้ไม่มีผิด เห็นไหมล่ะ
กิ๊ก คุณเก็บทองของแม่ได้ แล้วเอามาคืนแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่กิ๊กไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะ
ผมเชื่อใจคุณนะ แม่ครับ แม่อย่าเอาคำพูดของหมอดูมาทำลายความสัมพันธ์ของเราได้ไหมครับ
แกมันไม่รู้เรื่องอะไร ผู้หญิงคนนี้มันหลอกแก สักวัน แกจะต้องเสียใจที่ไม่เชื่อฟังแม่
แม่ โทรเรียกโรงพยาบาลเร็วแม่ครับ
ฮัลโหลค่ะ แม่ของแฟนฉันเป็นลมหน้ามืด รีบมาด่วนเลยนะคะ คุณแม่
นี่ฉันเป็นอะไร ทำไมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่
บิล คุณไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ เรื่องค่ารักษาพยาบาลของคุณแม่ ฉันจะเป็นคนออกช่วยเองค่ะ
ไม่ได้นะกิ๊กค่ารักษาของแม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะหามาจ่ายเอง คุณเก็บเงินไว้เถอะนะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ คุณแม่ของคุณก็เหมือนคนในครอบครัวของฉัน ถ้าครอบครัวเดือดร้อน จะให้ฉันนิ่งนอนใจได้ยังไงคะ
แต่ว่า คุณจะไม่ลำบากใช่ไหม
ไม่ลำบากหรอกค่ะ ฉันเต็มใจ
นี่เขาพูดจริงเหรอ จะช่วยออกค่ารักษาให้ฉัน ทั้งที่ฉันทำไม่ดีกับเขาไว้ตั้งเยอะ ทำไมถึงเป็นคนดีขนาดนี้ แล้วที่หมอดูพูด มันไม่เห็นจะตรงกับที่ฉันเห็นเลย หรือว่าฉันจะเชื่อคนผิด
แม่ แม่ฟื้นแล้วเหรอครับ คุณดูแม่ก่อนนะเดี๋ยวผมไปตามหมอก่อน
คุณแม่คะ ดื่มน้ำก่อนค่ะ
แม่ขอบใจนะกิ๊ก และแม่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ขอโทษเรื่องสร้อย ที่แม่วู่วาม ต่อว่ากิ๊กไปแรงๆ ทั้งๆที่กิ๊กจะเอามาคืน แม่ผิดเองที่เชื่อแต่หมอดู จนมองข้ามหัวใจที่งดงามของกิ๊ก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ หนูเข้าใจ หนูไม่เคยโกรธคุณแม่หรอกนะคะ ขอแค่ตอนนี้คุณแม่หายดี หนูก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ
ผมไปตามหมอแล้วนะครับ เดี๋ยวหมอกำลังตามมาครับ
บิว
ครับแม่
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ฟังแต่หมอดูเกินไป จนเกือบทำลายความรักของลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ แค่แม่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย ผมก็ดีใจมากแล้วครับ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่อยว่ากันครับ
ขอบใจนะลูกที่ไม่โกรธแม่ แถมยังหวังดีกับแม่อีก แม่ซึ้งใจจริงๆ
ครับแม่ ต่อไปแม่ก็จะเชื่อเรื่องหมอดูมากนะครับ ดูกันที่ใจดีกว่าครับ
ได้จ้ะลูก ต่อไปนี้ แม่จะไม่เชื่อหมอดูอีกแล้ว แม่จะเชื่อแต่บิวกับกิ๊ก พ่อหนูเป็นคนดี ดีเกินกว่าที่แม่คิดไว้มาก